โอเคค่ะ เดี๋ยวก็จะพามาทำความรู้จักกับ Dental Image สาขาสุขุมวิทกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเดินทางมายังไงนะคะ ถ้าเดินทางมาด้วย BTS นะคะ ลงสถานีพร้อมพงษ์ทางออก 4 เลยค่ะ เดินเข้ามาในซอยประมาณ 50 เมตร จะเจอคลินิกตั้งอยู่ซ้ายมือนะคะ ส่วนขวามือจะจุดสังเกตง่ายๆเลยนะคะ จะเป็นด้านข้างเอ็มโพเรียมค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่นำรถส่วนตัวมาเองสามารถจอดในห้างนะคะ ออกฝั่งสตาร์บัคก็จะเจอกับคลินิกเลยค่ะ โอเค เดินมาถึงตรงนี้นะคะก็จะมีจุดสังเกตง่ายๆเลย จะมีป้ายบอกทางทุกอย่างเลยนะคะ ของเราจะมีทางเข้าลิฟต์โดยสารนะคะ โอเค กดลิฟต์เข้าไป ของเราอยู่ชั้น 4 นะคะ โอเค ตามก้อยมาเลยค่ะ ไปที่ชั้น 4 เลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวก็จะพาไปดูบรรยากาศในคลินิกกันนะคะ เปิดมาก็จะเจอคลินิกเลยค่ะ โอเค ด้านหน้าด่านแรกก็จะเจอกับเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์เลยค่ะ ในจุดของคัดกรองนะคะ หลังจากนั้นนะคะทำประวัติเรียบร้อยก็จะมีจุดนั่งพักรอคุณหมอรอห้องตรวจนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะห้องตรวจของเราจะมีทั้งหมด 4 ห้องค่ะ ก็จะมีในส่วนของห้องจัดฟัน ห้องรากเทียมนะคะ จะมีทั้งหมดเลยนะคะ ที่สำคัญเรามีห้อง CT สแกนนะคะ หรือว่าห้องเอ็กซเรย์นั่นเอง ครอบคลุมไปทุกอย่างเลยนะคะ ของเราจะมีระบบทันสมัยเลยนะคะ ในส่วนของเครื่อง CT สแกนนะคะ ระบบตัวนี้นะคะ มันจะสามารถดูมวลกระดูกหรือดูตำแหน่งที่จะทำรากเทียมได้แม่นยำที่สุดค่ะ จะเป็นระบบ 3 มิตินั่นเอง ต่อไปนะคะ เดี๋ยวก็จะพาไปดูห้องทำงานของคุณหมอค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าตอนนี้คุณหมอโชคทำอะไรอยู่ สวัสดีค่ะคุณหมอ จริงๆคลินิกของเรานะคะจะเป็นสไตล์มินิมอลก็คือจะเป็นค่อนข้างที่จะกระทัดรัดนิดนึงนะคะ ในส่วนของการดูแลเนี่ยจะเป็นกันเองมากๆ เห็นคลินิกเล็กๆแบบนี้ค่ะ คนไข้แน่นมากๆนะคะ บางวันนี่คือต้องยืนรอเลยนะคะ โอเค ในส่วนนี้นะคะจะเป็นรางวัลการันตีเรื่องการจัดฟัน Invisalign ใสนะคะ เราจะมีทั้งตัว การันตีทุกอย่างเลยค่ะ ว่าตอนนี้ของเราในส่วนนี้คนไข้ค่อนข้างที่จะเยอะจัดฟัน Invisalign ส่วนใหญ่เยอะมากๆค่ะ ค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่คิดว่ามาทำฟันแล้วต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะไม่ยากค่ะแค่มาปรึกษาดูก่อนก็ได้คร่าวๆตรวจสุขภาพฟันอย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนของทันตกรรมของเรามีทำอะไรบ้าง หลายๆคนเนี่ยสงสัยว่าเอ๊ะมาทำฟันเนี่ยจะต้องมีค่าอะไรบ้างนะคะเบื้องต้นเลยนะคะในส่วนของถ้ามาตรวจสุขภาพฟันเจอฟันผุคุณหมอจะอุดฟันให้เรทราคาของเราอุดฟันนะคะเริ่มต้นที่ด้านละ800 บาทนะคะส่วนขูดหินปูนเริ่มต้นที่800ถึง 1,000 บาทค่ะ ส่วนฟันถอนฟันนะคะถอนฟันเนี่ยถ้าง่ายหน่อยก็จะเริ่มต้นที่800ถึง 1,000 นะคะ ฟันคุดเริ่มต้นที่ 1,000 นะคะถึง 2,500 ผ่าฟันคุดเริ่มต้นที่ 2,500 ถึง 4,500 ค่ะอันนี้จะขึ้นอยู่กับความยากง่ายนะคะถ้าเกิดว่าฟันผุมากๆเนี่ยคุณหมอเขาจะแนะนำคือรักษารากรักษารากเรามีเรทตั้งแต่ 5,000 ถึง 12,000 นะคะตัวครอบฟันเริ่มต้นที่ 8,000 ถึง 14,000 ค่ะ แล้วก็บางท่านนะคะถ้าสนใจที่จะทำในส่วนของวีเนียร์นะคะหรือว่าครอบฟันความสวยงามเนี่ย 1-4 ซี่เริ่มต้นที่ 14,000 นะคะ 6-8 ซี่อยู่ที่ 12,000 ถ้า 10 ซี่ขึ้นไปอยู่ที่ 11,000 บาทค่ะในส่วนของวีเนียร์นะคะถ้าตัวฟอกฟันขาวนะคะฟอกฟันขาวเราจะมี2แบบนะคะถ้าเป็น ตัว 2,900 จะเป็นทำกลับบ้านเราจะให้ตัวเทนะคะ1คู่นะคะน้ำยาให้2หลอดค่ะตัวนี้จะอยู่ที่ 2,900 แต่ถ้าจะเป็นแบบ ทำที่คลินิกนะคะขาวในวันนั้นเลยนะคะจะอยู่ที่ 5,000 บาทค่ะ ในกรณีที่คุณหมอเช็คดูแล้วว่าฟันเก็บไม่ได้นะคะคุณหมอจะถอนแล้วก็คือแผนต่อไปจะเป็นการทำรากเทียมรากเทียมเราจะมีหลักๆคือ2แบรนด์2ยี่ห้อนะคะก็คือจะมีเรทราคาที่ 29,000 ต่อซี่แล้วอีกตัวนึงคือ60,000 บาทต่อซี่ค่ะ2ตัวนี้ต่างกันยังไง1เลยต่างกันที่แบรนด์ยี่ห้อความรับประกันนะคะตัววัสดุต่างกันแน่นอนค่ะถามว่าใช้ได้เหมือนกันไหมใช้ได้เหมือนกันเลยค่ะเหมือนกับการซื้อรถค่ะมองภาพไม่เห็นง่ายๆเลยซื้อมาขับได้เหมือนกันค่ะแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราขับไปที่ไหน นะคะหมั่นดูแลเขาไหมตรวจสุขภาพทุกปีหรือเปล่าอันเนี้ยเหมือนกันค่ะใช้งานได้เหมือนกันถ้าถามว่าซื้อมาแพงแล้วมันมีความที่จะพังได้ไหมพังได้เหมือนกันค่ะถ้าเราไม่หมั่นดูแลหรือว่าตรวจสุขภาพเขาทุกปีรากฟันเทียมอยู่ได้ตลอดชีพเลยค่ะถ้าพูดถึงเรื่องจริงๆตอนนี้คืออยู่ได้ตลอดเลยอย่างที่แจ้งไปเบื้องต้นเลยค่ะมันจะขึ้นอยู่กับว่าเราดูแลได้ดีแค่ไหนนะคะบางคนทำไป 50 ปีอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันค่ะ 50 ปีตลอดชีพก็มีเหมือนกันค่ะ